Stronghold Crusader ด่านที่หนึ่งนะครับ ดวลกันหนึ่งต่อหนึ่ง เราสีแดงนะครับอยู่ข้างบน มาเริ่มเลย สร้างฐานวางก่อนแล้วกัน ฐานวางสินค้า
Can't place that there, my lord.
สักหกอันก็ได้กำลังดี เสร็จแล้วตลาด
Your popularity is falling.
ไว้ค้าขายนะครับแล้วก็ ที่เก็บอาหารอันนี้สำคัญเลยเอาไว้ให้ประชากรเรากิน แล้วก็สร้างอาชีพกันเหมืองหินนะครับ เอามาสักสี่ตัวก็ได้ มาไว้ขนก้อนหินแล้วก็บ้าน สร้างไปเยอะๆเลยก็ได้ เราจะได้มีประชากรเยอะ
Wood needed.
ไม้หมดไป ซื้อไปบายก่อน เอาสักเท่านี้พอก่อน สร้างบ้านเพิ่ม เน้นคนเยอะๆนะครับจะได้ผลิต ผลิตคนได้ไวขึ้นเอาน้ำด้วย เผื่อไฟไหม้ อย่างที่ฐาน engineer อะไรต่อดีอ่ะ นี่ดีกว่า
Your Grace.
ปั๊ม engineer มา เอามาเยอะๆ
الحصان سريع.
โอเค อ่าด้านบนมีทอง โอเคเริ่มผลิตกันแล้ว ไม้หมดอีกแล้ว
Wood needed.
ซื้อมา ตอนนี้เรามีตังค์เยอะนะครับเราเน้นซื้อ โอเควางเหมืองทองได้
الحصان سريع.
แร่ทองนี่ราคาดีกว่า
How can we help?
เหมืองหินนะครับ
Your Grace.
แต่ว่ามันเก็บได้น้อยทอง มา
Constructing siege equipment.
engineer มาสร้าง ธนูไฟ
Constructing siege equipment.
นะธนูไฟแรงมาก ธนูไฟเอาไว้เผากับยิงพวกนักเกาะ
Constructing siege equipment.
เรือหนึ่งตัว ซื้อมาจะได้คู่กันได้
Your Grace.
ธนูไฟใช้ engineer สองตัวนะครับ
You need something built.
อ่าไป ไปสร้างเลย
Constructing siege equipment.
بأمرك.
คนม้ามาคุ้มกัน
اركب مثل الريح. الحصان سريع.
ปั๊มคนธนูมาธนูม้า เคลื่อนที่ไว ซื้อไม้ ถ้าไม่ซื้อเราทำลงไม้ก็ได้นะครับแต่มันช้า เหมืองทอง
Your popularity
โอเค
is rising.
ห้าอัน อ้าว มันมาสร้างเมืองหินข้างบนโน่น มาทำไมนะมาก็โดนสอยนะ
More wood is needed.
หายหมด ปั๊มมา
الحصان سريع.
พลม้า แค่นี้น่าจะพอละ
سموكم.
ไปเคลื่อนพลมาคุ้มกัน
الفرس تعدو.
Ballista ready.
โอ้ยังไม่ค่อยมีอะไรเลย มาขยับมา
We are under attack.
เอาอะไรต่อดีอะ หินขายให้หมด หมดตังค์ได้เจ็ดร้อยกว่าบาทเองขายให้หมดเลย
Not enough goods.
อ่าเราก็ปั๊มอ่าตัวนี้เป็นตัวที่แข็งแรงมากนะครับแต่ว่ามันเดินช้าไง
مولاي.
เราจะเอาไปจัดการพระราชา
نحييك.
มัน
نقف على استعداد. إلى الأمام.
นี่นี่เห็นไหมเหมาร้ายเนี่ยมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ننتظر. نحن أبطال.
มันชอบพูดว่าเหมาร้ายเนี่ย ตัวนี้ อ่า พลธนูพลธนูยิงได้ไม่ค่อยเข้านะครับต้องใช้
خيولنا جاهزة. لا من أسرع.
ใช้ engineer มี engineer ที่ยิงธนูไฟเนี่ยจัดการ
الحصان سريع.
แรงกว่า แต่ข้อเสียของ
اركب مثل الريح.
ธนูไฟคือมันช้าเคลื่อนที่ช้า
A message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
ธนูสอยไป ขว้างหิน
سننتصر.
ขว้างหินละ ปั๊ม มาทำไมขว้าง
هدفنا واضح.
หินเนี่ย
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
อ่าจัดการมัน
اقتلهم جميعا.
โอ้ยเดินมาแล้วสามตัว
الشهاب تحلق.
ถอยกลัวสิ เอือหงาย เห็นปะยิงแรงมากเลยนะ
Ballista ready.
ไปเผา เลย
Winding her up.
เดี๋ยวรอดูนะนี่ใช้ธนูไฟเผา ไฟลุกแล้ว
Winding her up.
เรียบร้อย
سموكم. سننتصر.
ถ้าเราไม่สร้างน้ำเอาไว้นะครับแบบนี้นะ ไฟมันจะลามไปเรื่อยนะไฟมันจะไม่ดับ
مولاي. للشجاعة.
ว่าถ้าเราสร้างเมืองใหญ่ๆไม่มีน้ำนี่คือจบเลยพังทั้งเมืองแน่
Ballista ready.
อ๋อเหลือนักดาบอีกไม่กี่ตัว ค่อยๆขยับเข้ามา
ننتظر.
เอาผลม้ามานี่แล้วกัน
الفرس تعدو.
มายิงประชากร
أمرك يا مولاي.
ระหว่างนี้ก็ค่อยๆสอยไป เฮ้ย เข้ามา หาม้าเราแล้ว
نحن أبطال. هدفنا اقتلهم جميعا.
เอือมาไม่ถึง เอือ
أعيش في خدمتكم.
<laughs> ลวงหมด อีกตัวหนึ่งแล้ว
خيولنا جاهزة. الشهاب تحلق.
เอือม้าล้มหนึ่งตัว ไม่เป็นไรเรามีเยอะ
سننتصر.
ไป นักดาบเราขึ้นเลย
لا من اركب مثل الريح.
อ่าจัดการประชากร
الحصان سريع.
นักดาบถึงหน้าประตูวังแล้ว ขึ้นไปสอยพระราชาเลย
بأمرك.
الفرس تعدو.
ไปสู้เขาสู้เขา
A message from the Sultan.
เรียบร้อย
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
ไปนอน เฝ้ารากมะม่วงซะ Your victory ชนะแล้วนะครับด่านแรก อันนี้เพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานหลายปีแล้ว
We are victorious, sire.